คุณยายราตรีเนาะ
ค่ะ
มีอาชีพเป็นหมอนวดเนาะ
ค่ะ
67 ปีเป็นหมอนวดมากี่ปีคะ
<coughs> 30 ปี
เห็นว่าเป็นเส้นเลือดขอดบริเวณขาเนาะนี่นะคะตามนี้เลยขาซ้ายเนาะอันนี้เป็นมากี่สิบปีแล้วคะ
ค่ะขาซ้ายน่อง 30 ปี
30 ปีแล้วยายราตรีทั้งนวดทั้งอะไรหายไหมคะ
ไม่หาย
เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหมคะ
ไปเขาก็ไม่รักษาเขาพอผ่าตัดอันตราย
อันตรายเนาะเป็นเส้นเลือดขอดแล้วยายราตรีรักษามาตลอดไหม
เส้นเลือดใหญ่ รักษาตลอดก็นวดเอา นวดขูด
แล้วเคยยุบไหม
บอ
ไม่เคยยุบเลย
ไม่เคยยุบไม่เคยยุบ
ไม่เคยยุบเลยในระยะเวลา30 กว่าปีนี้เลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เคย ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะใช้วิชาพลังจิตทิพย์จักรวาลช่วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณจักรวาลไว้ก่อนนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณจักรวาลค่ะ
ค่ะนะคะ
สาธุ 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 เอามันปัญหา
เอา เอายังไม่ทันได้ทำอะไรเอง มันคลายแล้วนี่เองมึงเขย่าสิ เขย่าสิเอาทำเลย
มันบวมมัน
นี่ยังไม่ทันได้ทำเลยนี่ มันยุบมันเบาลงไหม
เบา
ฮะตอนนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะอันนี้มึงทำได้เลยตอนนี้
เบา
ที่ผ่านมาคือทำอย่างนี้มันไม่ยุบใช่ไหม ใช่ไหม
บ่ยุบเลย
อันนี้เป็นวิชาของหมอนะทำเองนะไม่อันตรายนะ
อืม
เข้าใจไหม อาจารย์ไม่ใช่หมอไง
<laughs>
เอาละ เอายาหม่องทา กระตุ้นเอานวดเอามือก็พอแล้วกูกลัวเส้นเลือดมึงแตก
ปัวขาแล้วบัดนี้
สาวบ้านใดมานั่งปอกศูนย์
ปัว
เป็นไงคะ ยุบลงไหมคะ
ยุบแล้วค่ะ ยุบลงหมดเลย
ยุบลงแล้ว
ค่ะ
เอ๊ะทำไมที่มันยังเป็นก้อนๆอยู่อย่างนี้คืออะไร
มันฟู
มันฟูเดี๋ยวมันก็จะเรียบใช่ไหมอันนี้เส้นเลือดที่ขอดออกมันเป็นยังไงยังเหลืออยู่ไหมพี่อะไรลองชี้ดูดิ
มันก็เส
เป็นมา 30 ปี
้ นเลือดมันจะพองธรรมดาค่ะต้องดูอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือไอ้ที่ขอดมันหลุดออกยัง
มันถึงจะยุบ
คิดว่าลองตรวจดูสิ
เบิดดอก
นิ่มแล้วค่ะ
นิ่มหมดแล้วเนาะ
นิ่มแล้วค่ะ
อันนี้เราลงพลังงานรู้สึกจะ5 นาทีได้ไหมยายราตรี
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเจ้าเป็นหมอนวดมาตั้งกี่สิบปีอะ
30กว่าแล้ว
30 กว่าปีเนาะเป็นตอนนี้มา 30 ปี
30 40 แล้ว
30 40ไปแล้วหรือ40ไปแล้ว
เนาะ เคยนวดเองแล้วลงอย่างนี้ไหม
ไม่ลงนวดหลายปีใครนวดก็ไม่ลง
ใช่ไหม
เป็นก้อนโล่ๆเลย
เออใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนี่แค่5 นาทีแล้วมันลงอย่างนี้อัศจรรย์ไหม
ค่ะอัศจรรย์ค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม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 
เยี่ยมเลยไหม สุดยอดไหมยายนาลีเยี่ยมไหม
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ขอบ
1,000,000%
อัศจรรย์ใจไหมคะศาสตร์นี้
อัศจรรย์ใจ
ค่ะเคยคิดไหมว่าจะเห็นอย่างนี้
ไม่เคย
โอเคนะคะ